Somewhere beyond the sea, somewhere waiting for me. My lover stands on golden sand and watches the ships that go.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับมนและรายการดีๆนะคะที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆของชุมชนต่างๆในเขตพื้นที่จังหวัดชลบุรีบ้านเราค่ะกับรายการร้อยชุมชนคนชลบุรีค่ะวันนี้นะคะมนจะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ชุมชนวัดวังหินค่ะซึ่งตั้งอยู่ในเขตตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะซึ่งตอนนี้ได้ยินเสียงนะคะเตรียมการกันใหญ่โตทีเดียวค่ะเดี๋ยวไปชมกันพร้อมกันนะคะแต่ก่อนอื่นต้องไปพบกับท่านประธานชุมชนไปตามหากันพร้อมๆค่ะ ตอนนี้นะคะ กับท่านประธานชุมชนค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะ บรรยากาศในชุมชนวังหินนะคะอบอุ่นมากทีเดียวนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมทุกที่ทุกทางเลยค่ะน่ารักมากนะคะบ้านหลังนี้เอาคำถามแรกก่อนนะคะซึ่งเป็นประเดิมกันเลยว่าอดีตของชุมชนวังหินเนี่ยนะคะ ทำไมถึงชื่อวังหินคะ
ค่ะ เดิมเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
เดิมเราจะเรียกตรงนี้ว่าห้วยยายพรมนะ
ห้วยเยพรมค่ะ
ค่ะ วัดวังหินเอ่อคือห้วยยายพรมเนี่ยเราจะเรียกตามชื่อวัดนะคะ ตามชื่อวัดเป็นหลักเอ่อวัดวังหินเนี่ยเดิมเราก็อยู่
ค่ะ
แนวอ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ
ค่ะ
ต่อมาอ่างเก็บน้ำบางพระได้ขยายกว้างขึ้น
อืมค่ะ
วัดวังหินก็เลยย้ายมาอยู่ณที่ปัจจุบันนะตรงตรงนี้ค่ะ
ค่ะก็ไม่ถึงขยายขยายมาแล้วก็ต้องย้ายมาถูกต้องไหมคะ
ก็เลยเรียก ค่ะวัดก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดชุมชนรอบวัดขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เราก็เลยเรียกชุมชนตรงนี้ตามชื่อวัดนะคะ ว่าชุมชนวังหิน
อ๋อซึ่งดั้งเดิมมาจากห้วยยายพรมนะคะตอนนี้ย้ายมาเป็นย้ายตามชื่อเปลี่ยนไปตามชื่อวัดนะคะซึ่งแต่ละท่านที่มานั่งตรงนี้นี่เป็นกรรมการ
ค่ะ ค่ะ
มีมีการแบ่งยังไงคะ
ค่ะ คือ คือเราจะแบ่งการดูแลนะคะ
ค่ะ
เอ่อแต่ละซอย
อ๋อนี่
วังวังหินนี่คือจะมีเป็นซอยหนึ่งซอยสาม
ค่ะ ค่ะ
ซอยห้าคือค่ะกรรมการ
ค่ะ เป็นเลขคี่กันมา
เลขคี่ค่ะ
สามห้าเจ็ดเก้าไป
ค่ะ
ค่ะ
เลขคี่จะอยู่ฝั่งฝั่ง
อ๋อแยกกันคนละฟากค่ะ
ก็คือเราก็จะมีกรรมการแต่ละซอยดูแลแต่ละซอย
อ๋อนี่ นี่มาแต่ละซอยกันหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
ทุกท่านนั่งนี้เป็นกรรมการ
ค่ะ
ค่ะแล้วยังไงต่อคะ
ก็เราจะมีกรรมการดูแลแต่ละซอยก็คือเพื่อจะที่จะได้ดูแลประชาชนได้ทั่วถึง
อืม ให้ทั่วถึงแบ่งกันเป็นโซนไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วไงคะ
ก็
ดูแลกันทั่วถึงดีไหมคะ
ทั่วถึงดีค่ะ
ทั่วถึงดีนะคะแล้วมีการกระจายข่าวสารกันนี่คือแบ่งไปตามซอยตรงนี้มีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีข่าวสารจากส่วนมันคุณพัฒน์เป็นส่วนกลางแต่ละท่านนี่มาตามแต่ละซอย คัดมาจากสวยที่สุดหรือเปล่า คัดมาจากสวยที่สุดหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
อ่าสวยทุกคนไม่ยอมกัน
ขยัน
อ่าเอาความขยันเอาความใส่ใจและที่สำคัญคือต้องเป็นจิตอาสาเนาะจิตกุศล นะคะเอาละค่ะคราวนี้ในส่วนตรงนี้นะครับอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยมาย้ายมาตามชื่อวัดแล้วแล้วแล้วในชุมชนเนี่ยนะครับท่านประธานจะมีอะไรเสริมไหมคะ
เอ่อ คือชุมชนของเราเนี่ยนะคะที่ที่ที่เราเน้นในการทำงานเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เน้นเอ่อเริ่มต้นคือ
ชุมชนเน้นเน้นในการทำงานนะคะแล้วไงต่อฮะ
ค่ะคือเราเน้นในทางด้านความสามัคคีนะคะเพราะว่าถ้ามีความสามัคคีเป็นอันดับหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราทำงานไม่ว่าจะเป็นด้านไหนเราก็จะทำงานได้สำเร็จลุล่วงไปได้ทุกอย่าง
ก็คือชุมชนวังหินนี้เน้นความสามัคคี
ค่ะ
นะคะแล้วนอกจากนี้ เป็นไงคะ
ก็
เน้นความสามัคคีแล้วล่ะรักใคร่กลมเกลียวกันแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนนี้จะมีใครเสริมอะไรไหมคะนอกจากนี้แล้ว ท่านประธานจะมีอะไรเสริมไหมคะนอกจากตรงนี้แล้ว
ค่ะก็เดี๋ยวในเรื่องของอดีต
อดีตอ๋อค่ะอดีตนี่ได้ว่าคนไหนที่อยู่นานที่สุดคะตรงนี้ เอ๊ยยังสาวอยู่เลยนะคะเดี๋ยวต้องแนะนำก่อนนะคะเป็นคุณพี่สงวนพรหมสิรินะคะสวัสดีเป็นทางการนิดนึงนะคะพี่สงวนจะเล่าถึงอดีตเป็นยังไงคะอดีต
ค่ะ
ก็เมื่อก่อนตอนแรกอยู่ข้างล่างแล้วทีนี้ว่าแถวนี้จะเป็นป่าหมดเลย
ข้างล่าง อืม
เป็นป่าเป็นรกหมดแล้วก็มาย้ายมาอยู่นี่ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ่าอยู่แถวนี้ค่ะก็ ก็เจริญขึ้นมาทุกวันนี้ก็เจริญแบบเมื่อก่อนก็เป็น
ไม่เห็นป่าแล้วมองไม่เห็นเป็นป่าแล้วเป็นคอนกรีต
อ่าไม่มีค่ะ เป็นคอนกรีตเป็นซอยหมดทุกซอยเลยซอย
ค่ะ
หนึ่งซอยสองซอยสามแล้วก็เป็นซอยเก้ามันจะมีถึงซอยสิบสาม
ค่ะ ค่ะ
จ้ะก็แน่ก็ก็เห็นเห็นเนี่ยก็เจริญหมด
มันเจริญขึ้นมาหมดเลยนะคะ
จ้า จ้า
แล้วในส่วนตรงนี้ค่ะชาวบ้านแถวนี้เขาประกอบอาชีพอะไรกันบ้างคะโดยในชุมชนตรงนี้ค่ะ
ก็
เดี๋ยวต้องต้อง
โรงงานก็เยอะ
แม่บ้านอ่า
มีงานแม่บ้านใช่ไหมคะ
อ่า
เอ่อเดี๋ยวตรงนี้ได้ได้ทราบมาว่าเรื่องของการประกอบอาชีพนี่ ท่านใดจะเป็นคนเล่าคะเป็นคุณพี่สมพิษหรือเปล่า
อ่า
เรื่องเรื่องของเรื่องของการประกอบอาชีพ
ค่ะ
เอาแล้วทุกคนพูดได้หมดเลยนะคะ
อ๋ออาชีพ
เรื่องของอาชีพ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นอาชีพนะคะก็
ค่ะ
มีการค้าขายบ้างแล้วก็ปลูกผักบ้างนะคะ
ค่ะ อ่าค้าขายปลูกผัก
ค่ะแล้วก็เอ่อจะมีแบบว่าโรงงานทำโรงงานค่ะเพราะว่าที่จังหวัดชลบุรีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โรงงานเยอะมาก
ค่ะ
อ่ะเธอมีเธอมีอะไรบ้างก็บอกมาเหมือนกันอ่าเธอก็พูดมาเลยเออแล้วแบ่งแบ่งกันคุย
อันไหนมา เอาแล้วแล้ว แบ่งกันคุยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้คุยกันทั่วถึง
ใช่ไหมนะจะได้ทั่วทั่วถึง
เป็นยังไงคะคุณจันนิพา
เป็นไงคะ
อาชีพก็ก็มีค้าขายตลาด
มีค้าขายตลาดนัด
ตลาดทุกวัน
ค่ะ
แต่ละที่แต่ละที่
ตลาดนัดเยอะมากนะ
เยอะมากค่ะ
มากค่ะตลาดนัด
ค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นคนในชุมชนเนี่ยแหละค่ะ
ชุมชนไป
อ่าชุมชน
เอาไปค้า
ขาย
เนี่ย
อ๋อที่เราเห็นในตลาดนัดแถวในซอยวังหินนี่ยึดหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเราเรามาเอาสินค้าของเรามาจำหน่ายด้วยนะคะคราวนี้ในในในเรื่องของตรงนี้สินค้าของชุมชนเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจหรือว่าที่จะ
ใช่ค่ะ
แนะนำนะคะให้กับชุมชนต่างๆในจังหวัดชลบุรีรับทราบมีอะไรบ้างคะ
อ๋อ
ช่วยช่วยกันพูดได้เลยค่ะ
ก็จะมีแบบว่าเราทำน้ำพริกค่ะพวกน้ำพริกค่ะสี่อย่าง
น้ำพริก อ่าค่ะมี
นะคะ อ่าน้ำพริกสี่อย่างที่จะมีแบบว่าเอ่อน้ำพริกเอ่อตาแดง
ค่ะ ค่ะ
เผากุ้ง
ค่ะ
ไข่เค็ม
แล้วก็ไข่เค็ม
ค่ะ
แล้วก็
หอยนรก
นรก
ค่ะ
ปลาช่อน
อ๋อค่ะ
คือว่าจะอร่อยมากนะคะเพราะว่า
อร่อยมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวต้องไปดูวิธีการขั้นตอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูที่ขั้นตอนนะคะก่อนการทำ
นะคะ เขาบอกว่า กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะถึงได้สะได้สวยใช่ไหมคะเดี๋ยวจะได้เคล็ดลับความสวยความงามนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณก็ช่วยซื้อหน่อยนะคะ
แน่นอนค่ะแน่นอนเลยนะคะเดี๋ยวช่วยซื้อแน่นอนนะคะคราวนี้ในในส่วนนี้นะคะเมื่อเรามีการทำงานกันเยอะแยะในชุมชนวังหินมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจกันไหมคะ
อ่ามีค่ะ
มี
มีค่ะมี
มีค่ะ
มีมีไหมตรงไหนยังไง
ค่ะ
ห้องหนังสือนะคะ
อ่าอันนี้น่ารักแน่นอนนะคะก็ใครเข้าไปใช้บริการได้หมดเลยไหมคะ
ค่ะได้หมดทั้งทุกทั้ง
หมดเลยค่ะ
แล้วเสียค่าบริการไหม
ชุมชนเลย ไม่เสียค่ะฟรี
ไม่เสียเลยค่ะ
แล้วแล้ว
ฟรีค่ะ
แล้วหนังสือเหล่านี้มาจากไหนกันคะ
บริจาค
คือเขาบริจาคก็ตามชาวบ้านบริจาคมาให้
ชาวบ้านบริจาคออกมาให้ค่ะ
มาจากการบริจาคแล้วก็มาจากการที่เราซื้อเพิ่ม
แล้วก็ เราซื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรใหม่ๆเราก็ซื้อเข้ามาบริจาคก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วนอกจากนี้กิจกรรมของในกลุ่มชุมชนเนี่ยนอกจากปีหนังสือแล้วเนี่ยนะคะ ยังได้เห็นว่ามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเช่นการอบรมอาชีพ
ค่ะ
นะคะ
มีค่ะ
ค่ะ
และตรงนี้เนี่ยนะคะคนที่มาเรียนเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่เสียค่ะ
ไม่เสียเลยค่ะแม้แต่บาทเดียวค่ะ
แล้วอบรมเสร็จก็ไปขายตลาดนัดของเรานี่แหละ
ใช่
ยึดทั้งซอยแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ไปไหนเลยนะคะเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้เอาเอ่อความรู้ที่ได้เนี่ยไปประกอบอาชีพจริงๆนะคะเดี๋ยวต้องพาไปเยี่ยมชมด้วยนะคะว่าแต่ละที่นี่เป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็นอกจากนี้ได้ทราบมาว่ามีเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของขยะ ปีปีนึงขายได้เกือบแสนบาท
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ท่านประธานขยายความตรงนี้นิดนึงนะคะ
ค่ะ คือเดิมทีเลยนะคะคือทางกองสาธารณสุขเนี่ย
ค่ะ
ก็ติดต่อทางทางชุมชนเรามานะคะ
ค่ะ
ให้ชุมชนเราเนี่ยเป็นชุมชนต้นแบบ
ค่ะ
ก็คือว่า เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มโครงการเกี่ยวกับการทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลนะคะ
ค่ะ ทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลนะคะ
คือ ค่ะทางทางเรารวมทั้งกองสาธารณสุขก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะต้องขายได้ขายขยะได้ได้ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
ทีนี้เรา เอ่ออาศัยจากความร่วมมือของเราแล้วก็ได้ความร่วมมือ
อื ม
และความ
จากชาวบ้าน
ค่ะ
พร้อมใจ
เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ร่วมมือร่วมใจ
ที่ที่ร่วมบริจาคขยะให้เรานะคะเราใช้เวลาเก็บขยะเนี่ยประมาณ
ค่ะ นานไหมคะ
สองเดือนค่ะสองเดือนอาทิตย์หนึ่งเราเก็บวัน
สองเดือน
พฤหัสศุกร์เสาร์
พฤหัสศุกร์เสาร์
ค่ะ
ค่ะ สามวันนะคะเราใช้เวลาช่วงเย็น
ค่ะ ช่วงเย็น
ก็คือ
พฤหัสศุกร์เสาร์สามวันนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะเราก็จะมีรถประชาสัมพันธ์เป็นรถของทางชุมชนนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะรถของทางชุมชนแล้วก็มีรถของทางกองสาธารณสุขลงมาช่วยนะคะ
อืมค่ะ
แล้วเราก็จะเดินคือขอรับบริจาคขยะจากชาวบ้านนะ
อืมค่ะ
คือรวมสองเดือนเนี่ยเราได้ เราขายขยะได้ปริมาณ เก้าหมื่น
เก้าหมื่น
สามพัน กว่าบาท
เก้าหมื่นกว่าบาทเกือบแสนบาทเนี่ยนะจากการเวลาแค่สองเดือน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
คือเป็นโครงการที่เรา
ทอดผ้าป่าเขาเรียกว่าอะไรนะทอดผ้าป่าของกองสาธารณสุข
เป็นการทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล
ทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล
ค่ะ
อืมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ทำบุญด้วยขยะก็ได้นะคะ
เป็น ค่ะ
นะถือว่าเป็นการลดภาวะโลกร้อนด้วย
เป็นโครงการที่ที่เราประสบความสำเร็จอีกโครงการหนึ่งนะ
ค่ะ
ค่ะท่านนายกก็คือภูมิใจว่า
อืม
เราเราสามารถ
ไม่น่าเชื่อนะคะ
คือมูลค่าขยะ
อืม
ไม่น่าจะได้มากขนาดนี้ค่ะ
แล้วขยะที่คิดว่าไม่มีประโยชน์แล้วเป็นทำลายมลพิษด้วยเนี่ยได้ เก้าหมื่น กว่าบาทเอาเงิน เก้าหมื่น กว่าบาทในชุมชนวังหินไปทำอะไรคะ
ค่ะตรงนี้นะคะคือเราก็นำเอาไปช่วยเหลือเป็นเป็นทุนการศึกษา
ช่วยเหลือ ทำบุญ
ทำบุญด้วยการทุนการศึกษาด้วย
ให้ให้กับเด็กที่โรงเรียนวัดวังหินนะคะแล้วก็ให้กับเด็กออทิสติกของ
อืม ค่ะ
ที่นาพร้าวอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ทั้งออทิสติกที่นาพร้าวแล้วก็เป็นเด็กๆในชุมชนของเราซึ่ง
แล้ว แล้วก็ เด็กเด็กที่
ยากจนเงื่อนไขไงคะ
ค่ะชุมชนที่ที่โรงเรียนวัดวังหิน
ต้องคัดกันมานะแต่ละซอยก็คัดกันมานะลูกหลานใครนะคะที่หรือว่าเพื่อนบ้านเราใครมีปัญหาเดือดร้อน
ค่ะเราจะให้ทางทางโรงเรียนคัดมาส่วนหนึ่ง
อ๋อ แล้วโครงการนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
โครงการนี้ก็คือก็เราจะทำต่อเนื่องทุกๆปีนะคะแต่ระหว่างปีเนี่ยคือเราจะทำเป็นการรับซื้อขยะแล้วก็แลกเปลี่ยนขยะที่เราทำอยู่ก็คือเรานำไข่
ต่อเนื่อง นะคะ ค่ะ อ๋อ แต่ถ้าใคร
มาแลกขยะ
เอาไข่ไปแลกขยะแต่ถ้าใครที่มีจิตเมตตาจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญตรงนี้เพราะว่าจุดประสงค์ของชุมชนนี้คือช่วยเหลือชุมชนจริงๆแล้วก็ช่วยเหลือสังคมนะคะนอกจากนี้นะคะในในในส่วนตรงนี้เวลาที่มาทำน้ำพริกกันเนี่ยแต่ละคนรู้สึกว่า
ค่ะ
อะไรอบอุ่น happy มากไหนไหนใครจะบอกยังไงเวลาที่มาทำแล้วรู้สึกไงคุณป้ารู้สึกไงคะ
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดีเลยใช่ไหมคะเออ
สนุกด้วยค่ะ
มาทำแล้วก็สนุกคุณผู้ชมคะ
เพราะมันมันพักผ่อนไปในตัวด้วย
อ่าเห็นไหมคะเขาบอกว่าเวลาที่มาร่วมกลุ่มนะคะในชุมชนวังหินเนี่ยนะคะบอกโทรศัพท์ไปหรือว่านัดแนะกันมาตรงนี้บอกมีความสุขกันทุกคนค่ะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมาด้วยใจนะคะแล้วก็การกระจายข่าวสารต่างๆในชุมชนเนี่ยทั่วถึงแน่นอนเพราะว่าแต่ละซอยได้เลือกกันมาแล้วนะคะเอาว่าสิ่งที่ดีๆต่างๆเหล่านี้นะคะก็ถือว่าหลายๆชุมชนนะคะก็สามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้วันนี้หลายๆท่านนะคะก่อนที่จะมาถ่ายทำเนี่ยบรรยากาศสนุกสนานมากเลยเกรงค่ะว่าออกหน้ากล้องนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราเป็นตัวของตัวเองได้แล้วนะคะถอดคราบนั้นออกไปซะนะคะเพราะว่า
คือไม่ไม่เคยเข้าหน้ากล่องไง
ไม่เคยเข้าหน้ากล้องเห็นไหมคะเดี๋ยวเข้าบ่อยๆตื่นเต้นนะคะไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะเราจะพาไปเยี่ยมชมนะคะในจุดต่างๆของชุมชนวังหินที่น่าสนใจรวมถึงสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสักครู่เดียวค่ะ
ตื่นเต้นนิดหน่อย
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเขาจะลงมาใช่ไหมคะน่าเห็นมีการเคลื่อนไหว